ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้โชคดีนะครับที่ผมได้มามีโอกาสมาพ้อมาพบกับพี่น้องมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานมื้อนี้นะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นงาน สังสรรค์ งานเพื่อชีวิตชีวาของพี่น้อง ฝ่ายปกครองนะครับที่นี่เนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็สิบ่ได้อยู่น้ำโดนให้พี่น้องมีความเป็นอิสระพี่น้องเป็นตัวของตัวเองผมก็เว้าแล้วผมก็นั่งน้อยหนึ่งผมก็ สิกลับมอบซ่องเลยสิกลับด้วยพี่น้องเด้อเอาละครับได้มาร่วมกันถือว่าเป็นบุญหลายๆครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ฝ่ายปกครองขอเสียงตบมือให้กับท่านสสอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นเกียรตินะครับอันนี้คือ เป็นพี่น้องบ้านเฮานะครับ
ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คงภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้ เถิดว่า ตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟน ก็ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องปอไปสุขุสุขคน นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับจากทีมงานของท่านสสสำลี รักสุทธีครับขอบพระคุณครับ